โรงเรียนเป็นสถานที่ที่ทุกคนจำเป็นต้องเข้าไปศึกษาหาความรู้ และโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนของรัฐหรือเอกชน จะเล็กหรือจะใหญ่ จะอยู่ในชนบทไกลแค่ไหนก็ตาม ล้วนแล้วแต่มีภารกิจเช่นเดียวกันทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านการเรียนการสอน การพัฒนาด้านต่างๆภายในโรงเรียน การอบรมส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย และผลิตคนดีสู่สังคม วันนี้รายการสิมาพาเที่ยว จะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกระบี่ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในด้านการพัฒนาโรงเรียนในรูปแบบ Eco School และเราจะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศต่างๆภายในโรงเรียน ว่าโรงเรียนแห่งนี้มีกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ
มีวินัยใฝ่ศึกษาพัฒนาตน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้รายการสิมาพาเที่ยวนะคะโดยดีเจเสียงห้าวสาวเสียงหล่อสิริมา หิรัญรุจีนะคะตอนนี้ดีเจสิมาอยู่ที่โรงเรียนเมืองกระบี่อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะคะเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนนะคะมีมัธยมต้นถึงมัธยมปลายนะคะเป็นโรงเรียนที่มีทักษะของชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะวันนี้สิมาจะพาไปชมทุกซอกทุกมุมกิจกรรมดีๆเด่นๆของโรงเรียนเมืองกระบี่มีอะไรบ้างตามมาทางนี้เลยค่ะ
กิจกรรมตอนเช้าขณะนักเรียนเดินทางเข้าสู่โรงเรียน ก็มีคณะครูอาจารย์ ยืนรอต้อนรับนักเรียนอยู่บริเวณประตูทางเข้าโรงเรียน นักเรียนหยุดทำความเคารพเหมือนกับโรงเรียนทั่วไป มีโรงอาหารคอยบริการให้นักเรียนและครูอาจารย์ ได้รับประทานอาหารเช้ากันครับด้านข้างโรงอาหารมีที่ทิ้งขยะประเภทพลาสติกขนาดใหญ่ เพื่อนำขยะดังกล่าวกลับมาใช้ประโยชน์ได้ในภายหลัง นักเรียนบางส่วนช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนอย่างขยันขันแข็ง คนละไม้คนละมือ หลังจากนั้นเวลา แปดนาฬิกา ครูและนักเรียนทุกคน ก็เข้าสู่พิธีหน้าเสาธงกันครับ
นมัสการพระธรรมกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆพระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า
รอซูลุลลอฮ์ ร็อบบิชเราะห์ลี ซัดรี วะยัสซิรลี อัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานี ยัฟกะฮูกอลี วัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน ลมหายใจเข้า รู้กำหนดให้พอดี ลมหายใจยาวนี้
นะฝากเรื่องการนั่งสมาธิ จริงๆแล้วเราเพียงแค่บังคับตัวเองเท่านั้นนะครับ ไม่ต้องไปบังคับคนอื่น ถ้าเรานิ่ง คนอื่นเขาก็จะไม่คุยด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้พวกเราเนี่ยรู้จักนิ่ง นะครับ นิ่งเฉยเพื่อบังคับตัวเอง นะอ่าครูฝากเท่านั้นเลยอ่ะทีนี้ลองฟังประชาสัมพันธ์จากครูหน่อย นะครับ เรื่องแรกเลย
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดีเจสิมาอยู่กับอาจารย์อรนุช แก้ววิเศษนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์ ค่ะอาจารย์คะวันนี้จะพาดีเจสิมาไปจุดไหนบ้างของโรงเรียนคะ
อ๋อเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเส้นทางฐานการเรียนรู้ของนักเรียนโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะ
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเชิญทางด้านนี้เลยนะคะ
ค่ะแล้วก็ มันเกี่ยวข้องกับตามโครงการพระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยนะคะแบบเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อยากจะรู้แล้วใช่ไหมคะท่านผู้ชมไปทางนี้ดีกว่าค่ะ
และวันนี้อาจารย์อรนุช แก้ววิเศษ ก็ได้มาเป็นไกด์พาท่านผู้ชมไปดูฐานการเรียนรู้ต่างๆของนักเรียนโรงเรียนเมืองกระบี่กันครับ
ค่ะอาจารย์อรนุชคะมุมนี้เป็นมุมสวนมาลัยของโรงเรียนนะคะ
ใช่ค่ะ
ที่มาที่ไปก่อนที่ก็จะมีสวนมาลัยนี้ มีประโยชน์เกี่ยวกับกิจกรรมด้านใดบ้างคะ
แรกเริ่มเดิมทีนะคะ
ค่ะ
จากที่โรงเรียนเราเป็นโรงเรียน eco-school นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตามนโยบายของท่านผู้อำนวยการวสันต์ ปัญญานะคะที่จะส่งเสริมให้เด็กนักเรียนนะคะแต่ละห้องเรียนมีฐานการเรียนรู้ในโรงเรียนของตัวเองนะคะโดยใช้กระบวนการสิ่งแวดล้อมศึกษานะคะบันไดเจ็ดขั้นนะคะในการสร้างฐานนะคะเรามีอยู่ทั้งหมดห้าสิบสองห้องเรียนก็จะมีห้าสิบสองฐานการเรียนรู้นะคะซึ่งเด็กๆเขาก็จะเลือกที่จะสร้างฐานการเรียนรู้
ค่ะ ค่ะ โอ้ค่ะ
เองนะคะกันในห้องนะคะผ่านกระบวนการบันไดเจ็ดขั้นนะคะของสิ่งแวดล้อมอย่างเช่น
ค่ะ
ฐานสวนมาลัยนี้นะคะเด็กๆนะคะเขาก็คิดกับคุณครูที่ปรึกษานะคะที่จะนำพืช ที่ใช้ในการทำบายสีหรือทำมาลัยนะคะในกิจกรรมการเรียนการสอนแล้วก็เวลามีงานต่างๆนะคะเขาก็
ค่ะนี่ก็มี
เขาก็หาพืชพันธุ์ที่มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะมาปลูก
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นฐานหนึ่งนะคะ
มี วันนี้เด็กนักเรียนนำต้นดอกรัก
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต้น ดอกพุธนะคะตรงนี้มุมนี้ต้นดอกพุธ
ใช่ค่ะอ่าเป็นชบานะคะ นะคะเอามาปลูกนะคะซึ่งซึ่งซึ่งสามารถที่จะให้เด็กๆได้ได้เรียนรู้แล้วก็เวลามีกิจกรรมของโรงเรียนก็สามารถจะมาเก็บเอาดอกไม้แล้วก็ใบไม้เนี่ยค่ะไปจัดตกแต่งนะคะใช้ประโยชน์ได้นะคะเดี๋ยวจะพาไปดูอาฐานถัดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดีเจสิมาอยู่ที่แปลงนาสาธิตนะคะของโรงเรียนเมืองกระบี่ข้าวอะไรคะอาจารย์ที่ปลูกนะคะ
ค่ะตอนนี้เราจะเพาะเอาไว้สองชนิดนะคะมีข้าวไรเบอรี่นะคะกับข้าวดารารัตน์นะคะซึ่งจะมีต้นสีม่วงทางด้านนี้นะคะเราจะเพาะเอาไว้สำหรับเก็บเป็นเมล็ดพันธุ์นะคะไม่ได้แล้วก็ให้เด็กเขาได้เรียนรู้นะคะเรื่องของการทำนานะคะ
ค่ะ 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 เรียนรู้ ค่ะ อีกหลายๆมุมทีเดียวนะคะ เดินมาเกือบรอบโรงเรียนแล้วค่ะแต่มุมที่น่าสนใจเดี๋ยวเราไปด้านอีกด้านดีกว่าค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็อีกมุมหนึ่งของโรงเรียนนะคะเราเดินมาถึงสวนไผ่นะคะอาจารย์คะมีไผ่อะไรบ้างคะในโรงเรียนที่ปลูกค่ะ
ที่ในโรงเรียนนี้เราจะปลูกหลายชนิดนะคะแต่บริเวณนี้เนี่ยมันก็จะเป็นไผ่ตรงนะคะหรือที่เรียกว่าไผ่กิมซุงนะคะ
ค่ะ
นะคะแต่ว่าถ้าเป็นสายพันธุ์อื่นๆนะคะก็จะกระจายอยู่ตามบริเวณโรงเรียนนะคะซึ่งมีเกือบร้อยสายพันธุ์นะคะ
แล้วไผ่ที่เราปลูกนี้นำมาทำเป็นอาหารตอนเที่ยงได้หรือว่าเราปลูกไว้ขายคนนอกคะ
ตอนนี้เราปลูกเพื่อเป็นพื้นที่เรียนรู้ให้กับเด็กๆนะคะในการเรียนรู้แล้วเขาก็จะไปต่อยอดในการที่จะนำเอาอย่างเช่นว่ากาบของมันหรือว่าใบของมันที่จะไปคิดเป็นนวัตกรรมอย่างอื่นนะคะเพราะเราไม่ได้ไม่ได้เน้นว่าจะปลูกขึ้นมาเพื่อไปไปจำหน่ายแต่ว่าจะเน้นให้เด็กเขาใช้เป็นแหล่งเรียนรู้มากกว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ เนื้อที่นี้รู้สึกว่าใหญ่โตนะคะกว้างใหญ่โตประมาณกี่ไร่คะโรงเรียน
ประมาณสามสิบแปดไร่นะคะแต่ว่าเราใช้ทุกพื้นที่ในการจัดให้เป็นฐานเรียนรู้ให้กับเด็กๆทั่วทั้งโรงเรียนนะคะ
โอ้ ค่ะ ค่ะ โอ้ยดีซีจะมาเหือแตกเหือไหลค่ะยังอีกหลายมุมหลายจุดนะคะเราก็ ไปทุกจุดนะคะวันนี้ของโรงเรียนนะคะก็ ขอบคุณเด็กนักเรียนด้วยนะคะเมื่อกี้ก็ มาให้ความรู้เรื่องราวของ การแต่ละศูนย์แต่ละจุดเรียนรู้นะคะเด็กก็ให้ความสนใจนะคะค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปด้านนี้ต่อนะคะ
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดีเจสิมาอยู่ที่ห้องขากรรมนะคะมาเจอกับอาจารย์อารี พูลศิรินะคะซึ่งเป็นอาจารย์สอนวิชาขากรรมนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อาจารย์คะด้านหลังนี้น้องๆกำลังทำอะไรคะ
ค่ะทำพิซซ่าอยู่ค่ะนี่ขั้นตอนของการเอ่อทาหน้าแล้วก็ทาหน้าด้วย
พิซซ่า
ซอสมะเขือเแล้วก็แต่งหน้าด้วยหน้าผักรวมนะคะ
อ๋อนี่น้องที่เรียนเกี่ยวกับเรื่องราวของขกรรมนะคะแล้วก็อีกมุมหนึ่งครับอีกมุมหนึ่งนี่นี่น้องนี่กำลังใส่ซอสนี่คือนี่ทำไปขายที่ไหนคะอาจารย์
อ๋อทำส่ง เขาสั่งค่ะทำตามสั่ง
อ๋อทำตามสั่งนะคะ
ห้าร้อยห้าสิบชิ้นพิซซ่า
นี่ขายชิ้นเท่าไหร่คะ
ชิ้นสิบบาทค่ะ
โอ้โหน่าทานทีเดียวเดี๋ยวดีเจสิมาขอชิมหนึ่งอันค่ะ
อ๋อได้ค่ะ
ขอหนึ่งอันค่ะคุณน้องค่ะ
เอามาหนึ่งอันค่ะ
ฝีมือนะคะฝีมือของน้องๆอายุมไหนคะน้องอยู่มไหนครับ
มหกครับ
น้องชื่ออะไรครับ
ชื่ออนุวัฒน์ครับ
อนุวัฒน์นะคะอยู่มหกนะคะชิมค่ะท่านผู้ชม นี่กินพิซซ่าก็ต้องบอกว่ากินสองมือค่ะ อืม อร่อยค่ะ เอาอีกหนึ่งอันให้ตากล้อง อืม
พอต้องต่อเป็นสองค่ะ
ค่ะ นี่เป็นทะเลหรือว่าเป็นอะไรคะ เป็นหน้าทะเลหรือหน้าอะไรคะ
หน้าธรรมดาครับ
อ๋อพิซซ่าธรรมดานะคะ อืม อร่อยจริงๆค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ตากล้องหนึ่งอันนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องอนุวัฒน์นะคะอะไรน้องอีกคนชื่ออะไรครับ
ใช่ครับ
สุขใจ
โชคชัยครับ
อ๋อโชคชัยนะคะอืมชื่อเหมือนนายกเลยนะคะนายกสมาคมคนเลี้ยงแมวค่ะ อ่าน้องๆอะไรตัวหน่อยครับอะไรตัวหน่อยชื่ออะไรครับ อาจิต
จากเย็น
จักริดนะคะอีกคนครับ เกษม โอ้โหนันตาชอยชื่อเหมือนดาราเลยนะน้องครับคนรอ ปรเมศนะโอเคค่ะ
ส่งให้ไปอยู่อิตาลี
เพื่อท่านผู้ชมนะคะที่กำลังชมรายการสิมาสนใจจะสั่งพิซซ่านะคะมีงานต่างๆงานอะไรก็ได้นะคะสั่งไปเลี้ยงคนที่มาในงานนะคะแต่ว่าสุดยอดจริงๆอร่อยค่ะ
สิบบาทเท่านั้น
อืมสิบบาทค่ะอร่อยค่ะ เดินทั้งวันหิวพอดีค่ะท่านผู้ชมอืม อืม ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดีเจสิมาอยู่กับน้องโตเกียวหรือว่าน้องสหัสวรรษ กาเยานะคะซึ่งตอนนี้อยู่ม หก ของโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่
น้องเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่จะไปร่วมกิจกรรมอะไรคะที่ประเทศญี่ปุ่นคะ
ก็เป็นโครงการการสร้างเครือข่ายและพัฒนาเยาวชนของเอเชียครับ
ค่ะ
ที่ณเมืองโอกินาวาประเทศญี่ปุ่นครับผม
โอ้โหและก่อนที่น้องจะได้ไปร่วมการกิจกรรมในครั้งนี้นะคะก็ประเทศไทยมีกี่คนคะ
ประเทศไทยก็มีสองคนด้วยกันครับก็
อีกคนนึง
คัดเลือกจากสพทนะครับเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ จ้ะ
อีกคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อกาฬสินธุ์นะคะก็จะไปเดือนไหนคะ
ไปเดือนสิงหาคมครับ
โอ้สุดยอดมากนะคะกิจกรรมที่เราไปจะไปร่วมกับประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องราวของสิ่งแวดล้อม
ใช่ครับ
เราจะเอาอะไรไปนำเสนอดีคะ
ก็อย่างที่ได้เสนอผลงานไปครับผมก็
ค่ะ
มีกิจกรรมเกี่ยวกับว่า การรักษาคุณภาพของน้ำบ้างการรักษาคุณภาพของดินอะไรประมาณนี้ครับก็เอาไปแลกเปลี่ยนรวมไปถึงวัฒนธรรมต่างๆครับที่เป็นเอกลักษณ์ของชาวกระบี่แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยครับเพราะว่าเราไปในฐานะตัวแทนของประเทศไทยครับผม
อาจจะมีการแสดงบ้างมากันทั่วโลกไหมคะสำหรับกิจกรรมนี้ทุกประเทศหรือว่าอย่างไรคะ
ใช่ครับ อ๋อ มาแค่เอเชียครับทั้งเอเชียคือไปยี่สิบสี่คนครับ
อ๋อยี่สิบสี่คนนะคะไปอยู่ประเทศญี่ปุ่นกี่วันคะ
สิบห้าวันครับ
สิบห้าวันเต็มๆนะคะนี่ตอนนี้ก็น้องเตรียมความพร้อมแล้วนะคะแล้วก็ถือว่าเป็น
ใช่ครับ
หนึ่งคนที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยของเรานะคะน้องสหัสวรรษ กาเยานะคะก็เป็นตอนนี้กำลังศึกษาอยู่
อยู่ชั้นม
มหก
หกครับ
มหก ของโรงเรียนเมืองกระบี่ค่ะวันนี้ขอบคุณน้องนะคะยังมีบรรยากาศอีกหลายที่ของโรงเรียนนะคะเดี๋ยวตามสิมาไปด้านบนดีกว่าค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้ดีเจสิมาอยู่ที่ ห้องฉายภาพยนตร์ของโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะซึ่งเป็นห้องเรียนที่สามารถมาเรียนรู้มาชมสารคดีนะคะในช่วงที่นักเรียนว่างๆจากกิจกรรมนะคะบรรยากาศแอร์เย็นฉ่ำนะคะแล้วก็มีน้องๆนักเรียนอาจารย์ก็สามารถใช้ห้องนี้มาเป็นเกี่ยวกับเรื่องราวของการสอนการเรียนรู้ดูกิจกรรมต่างๆนะคะจากทั่วโลกได้ในห้องฉายภาพยนตร์นี้ค่ะบรรยากาศจะเป็นด้านจะเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมทุกมุมแน่นอนค่ะ
จากมหาวิทยาลัยบริสตอลเชื่อว่าคูฟูพยายามจะเอาชนะบิดาของเขา
ในทุกรุ่นถ้าหากมีทรัพยากรที่จะทำก็
มีสถานภาพในเชิงสัญลักษณ์มันแสดงออกถึงพลังอำนาจของกษัตริย์พลังในทุกหนทุกแห่งในอดีตที่สร้างมันขึ้นมา ที่จริงแล้วบิดาของคูฟูมีพีระมิดสามแห่งที่สร้างขึ้นก่อนจะเลือกเพียงหนึ่งที่ทำให้เห็นถึงตำนานหนึ่งแสดงให้เห็นว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการหลงใหลชีวิตนิรันดร์ กว่า สี่พัน ปีที่บันทึกไว้ในปาปิรุสในยุคเก่า มีคนฉลาดกว่าคูฟูก่อนจะนำเข้ามากับฟาโรห์
ในการสร้างพีระมิด
และความอยู่รอดของคนของเขา
ไปด้วยค้อนทองคำนะคะ
มาตั้งอยู่ได้
องศาในหลักการของวิชาคณิตศาสตร์
ซึ่งกันและกัน
ซึ่งประเทศอียิปต์เป็นชาติอารยธรรมแรกนะคะนักเรียนที่ว่าใช้หลักคณิตศาสตร์เป็น
ในที่นี้ต้องเข้าใจคณิตศาสตร์อย่างมากเปรียบดังชาวกรีกใน สองพัน ปีต่อมา
ตั้งฉากองศาอะไรแบบนี้ใหญ่ที่สุดก็คือกษัตริย์ฟาโรห์คูฟูนะคะซึ่งตอนนั้นคูฟูมีอายุยังน้อยอยู่อีกนะคะแค่สิบกว่าปีเองเท่านั้น
ศักราช ด้วยวัยเพียง ยี่สิบปีฟาโรห์คูฟูขึ้นไปสู่บัลลังก์ ต้องการความรู้ทางด้านดาราศาสตร์และความแม่นยำมาก
สารคดีอันนี้จะเกี่ยวข้องกับดวงดาวนะ
พวกเขาใช้คู่ของดาวที่
การสร้างพีระมิด ใช้ดวงดาว
หมุนไปรอบๆขั้วโลก และเมื่อดาวทั้งสองอยู่ในการจัดตำแหน่งที่สามารถจะจับ
ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้รายการสิมาพาเที่ยวนะคะอยู่กับท่านผอ.วสันต์ ปัญญาซึ่งเป็นผอ.ของโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะสวัสดีค่ะท่านผอ.
ค่ะท่านผอคะมาอยู่โรงเรียนเมืองกระบี่นี้ก่อนหน้านี้อยู่ที่ไหนมาก่อนคะ
เอ่อผมรับราชการอยู่ที่โรงเรียนลำทับประชานุเคราะห์เป็นโรงเรียนประจำอำเภอลำทับจังหวัดกระบี่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มาอยู่ที่โรงเรียนเมืองกระบี่กี่ปีแล้วคะ
ตอนนี้ก็ย่างเข้าปีที่สามครับผม
ค่ะ ปีที่สามนะคะแล้วก็โรงเรียนเมืองกระบี่นี้เป็นหนึ่งในสี่ของประเทศนะคะที่เป็นศูนย์การเรียนรู้ eco-school นะคะเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ eco-school นี้
คือ Eco School ความหมายภาษาไทยจริงๆก็คือเป็นโรงเรียนสิ่งแวดล้อมศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนตัวย่อก็คือ
ค่ะ
Eco School
ค่ะ
เป็นเป็นโรงเรียน ระดับแกนนำของประเทศเป็นโรงเรียนหนึ่งเดียว ของมัธยมศึกษาในสังกัดสพทและกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
แต่เป็นหนึ่งในสี่โรงเรียนทั่วประเทศแต่เฉพาะสังกัดสพทนี่โรงเดียวที่เป็นศูนย์การเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมศึกษาทั้งหมด ทั้งประเทศคือมาเรียนที่เราได้นะครับตอนนี้ในภาคใต้ก็โรงเรียนก็รับผิดชอบในเรื่องการให้ความรู้ในเชิงการเป็นวิทยากรการเป็นแหล่งศึกษาดูงานอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะแล้วก็เรามองจากด้านนอกของโรงเรียนนะคะเห็นตึกรู้สึกว่ามันที่มันแคบเหลือเกินนะคะพอเข้ามาด้านในนี้มีเนื้อที่เท่าไหร่คะของโรงเรียนเมืองกระบี่
สามสิบสี่ไร่กว่าๆกับสามสิบห้าไร่แต่ว่าเดินเข้าไปข้างในแล้วจะเห็นว่าเรามีแหล่งเรียนรู้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ค่ะค่ะค่ะเข้าไปดูแล้วค่ะก็หลายๆแหล่งเรียนรู้ก็มีมีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
เอ่อ มีเยอะแยะเลยมีอยู่ห้าสิบสองฐานการเรียนรู้นะครับผมใช้คำว่าฐานการเรียนรู้เพราะโรงเรียนมีกลยุทธ์ในการทำงานอย่างหนึ่งและสิ่งแวดล้อมก็คือเราประกาศยุทธศาสตร์ว่า
ค่ะ
หนึ่งห้องเรียนหนึ่งฐานการเรียนรู้
ค่ะ
นะครับก็คือแต่ละห้องเรียนก็คุณครูที่ปรึกษาและนักเรียนก็จะทำกิจกรรม ด้านสิ่งแวดล้อมแล้วก็น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
เข้ามาปรับใช้นะครับมี ยกตัวอย่างเช่น ฐานการเรียนรู้เป็นสวนมาลัย ฐานฝายทดน้ำนะครับธนาคารขยะ
ค่ะ
เรื่องของแปลงนาสาธิต
ค่ะ
ฐานน้ำหมักชีวภาพฐานประหยัดพลังงานนะครับมีพลังงานโซลาร์เซลล์แล้วเป็นพลังงานจักรยานปั่นนะครับมีฐานเรื่องฐานไผ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายนะครับที่ที่พอจะเอ่ยได้
ค่ะ เห็นมีการปลูกผักสวนครัวด้วยนะคะวันนั้น
เอามีครับมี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 ฐานปักสวนครัวซึ่งมีอยู่
ค่ะ
สองสาม ฐานย่อยที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ
แล้วก็ คนอาจจะไม่เคยเข้ามาในโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะก็ จะมาเห็นแบบเป็นธรรมชาติแล้วก็รู้สึกว่าที่มันด้านหลังมีสนามด้วยนะคะมี
ครับ
หลังข้างตึกนั้นดีเจสิมาไปกับทีมงานวันนั้นนะคะท่านผอคะจำนวนนักเรียนที่เรียนอยู่ที่นี่ทั้งหมดกี่คนคะตอนนี้
โรงเรียนเมืองกระบี่เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่
มีนักเรียน ค่ะ
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตสิบสาม
ค่ะ
เขตสามคือตรังกระบี่เขตตั้งอยู่ที่ตรัง
ค่ะ
ขนาดใหญ่ของโรงเรียนเมืองกระบี่นั้นมียอดตัวเลขนักเรียนเมื่อสิบมิถุนายนนี้ก็คือ หนึ่ง พันหกร้อย ขอโทษครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสี่ คน
ค่ะ
นะครับ มีบุคลากรที่เป็นทั้งคุณครูและบุคลากรเจ้าหน้าที่ต่างๆรวมแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบหก คน
ถือว่าเยอะทีเดียวนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ดีเจสิมาไปเจอกับน้องโตเกียวนะคะซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศไทยนะคะจะไปที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะก่อนหน้านี้ไปคุยมาน้องเขาบอกว่า ถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนของนักเรียนประเทศไทยกับประเทศญี่ปุ่นนะคะน้องโตเกียวก่อนหน้านี้ผอ.ก็ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะจะนำ ความรู้อะไรมาพัฒนาโรงเรียนบ้างคะ
ครับเออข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 อเสริมเรื่องของโตเกียวก่อนนิดนึง
ค่ะค่ะ
น้องโตเกียวเนี่ยนะครับสหัสวรรษ กาเยาว์เนี่ยเอ่อถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในตัวแทนของโรงเรียนที่โรงเรียนใช้วิธีการคัด
ค่ะ
มีการสมัครจากนักเรียนหลายๆคนแล้วก็มาคัดกรองในความสามารถสามอย่างหนึ่ง
ค่ะ
คือด้านการใช้ภาษาอังกฤษ
ค่ะ
แต่ในภาษาอังกฤษอย่างเดียวไม่พอเพราะว่ากิจกรรมที่จะไปทำเนี่ยเป็นกิจกรรมระดับอาเซียนโทษทีครับอาเซียนก็คือเอเชีย
อาเซียน ค่ะค่ะ
ระดับเอเชียก็จะมีประเทศที่เข้ามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยประมาณสามสิบกว่าประเทศนะครับซึ่งถือว่าน้องโตเกียวโชคดีมาก
ค่ะ สวัสดี
ทีนี้กิจกรรมนอกจากด้านภาษาแล้วก็คือต้องมีประสบการณ์เคยทำงานด้านสิ่งแวดล้อมมาซึ่งเราเป็นโรงเรียน eco-school ก็ก็ถือว่าเป็นเป็นความเป็นความพอดีนะครับอีกอีกอีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือ
ค่ะ
อาจจะน้องโตเกียวจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่เมื่อจะนำความรู้ประสบการณ์นั้นมามาทำงาน ให้กับประเทศเราอย่างไรคือนำประสบการณ์จากญี่ปุ่นมาอย่างไรนั่นคือน้องโตเกียวทีนี้ในส่วนของผมเองเนี่ย
ค่ะ
<coughs> ผมไปประเทศญี่ปุ่นเพิ่งกลับมา
ค่ะ
ผมไปดูเรื่องที่สำคัญกับเรียนเมืองกระบี่คือเรื่องของ ที คิว เอ็ม Total Quality Management คือเป็นการบริหารด้วยระบบคุณภาพซึ่งใช้หลักการมีส่วนร่วมซึ่งโรงเรียนเมืองกระบี่เราทำอย่างนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เราบริหารจัดการโรงเรียนอย่างมีระบบมีคุณภาพแล้วก็ใช้หลักการมีส่วนร่วมทีนี้เราต้องการจะเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เมืองกระบี่ต่อเนื่องจากนี้ไปอีกสามเรื่องเรื่องแรกก็คือการทำงานที่เป็นระบบมากยิ่งขึ้นเป็นระบบที่คุณภาพมากยิ่งขึ้นอันที่สองคือเราต้องการจะปรับกระบวนการทำงานของโรงเรียนกระบวนการทำงานอย่างไรให้มีความสะดวกรวดเร็วกระชับแล้วก็เกิดผลสุดท้ายเป็นข้อที่สามคือคุณภาพทุกอย่างมุ่งไปสู่ตัวลูกๆนักเรียนคือเด็กเมืองกระบี่จะต้องมีคุณสมบัติมีคุณภาพที่ดีกว่าเดิมยิ่งขึ้นผู้ปกครองต้องมีความศรัทธาต่อลูกๆพวกเราต่อโรงเรียนโดยใช้เกณฑ์เรื่องของต่างๆรวมทั้งต้องพึงพอใจในคุณภาพของลูกๆนักเรียนของเรา
ค่ะ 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 ค่ะโอ้โหผ่าน มานะคะผอเห็นถ้วยรางวัลนะคะเยอะแยะมากมายนะคะเกียรติบัตรแล้วก็ มีกิจกรรมส่วนมากจะเป็นเรื่องราวของอะไรคะที่ได้ถ้วยรางวัลมา
คือคือก่อนอื่นต้องต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าเมืองกระบี่ปีนี้เป็นมีอายุครบหกสิบเอ็ดปี
ค่ะ
เกียรติประวัติที่เห็นอยู่ทั้งในภาพนี้แล้วก็ที่ที่ที่พวกเราได้ชมกันอยู่ขณะนี้เนี่ยเป็นเกียรติประวัติเป็นเกียรติภูมิเป็นศักดิ์ศรีของโรงเรียนเมืองกระบี่ที่มีสิ่งดีงามเกิดขึ้น
ค่ะ
จากผู้บริหารจากคุณครูจากศิษย์เก่ารุ่นแล้วรุ่นเล่ามาจนถึงรุ่นที่ผมอยู่ปัจจุบันเป็นรุ่นปีที่หกสิบ
ค่ะ ค่ะ
ปีที่หกสิบเอ็ดของของโรงเรียนเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องด้านวิชาการต่างๆเรื่องดนตรีกีฬาศาสนาศิลปะด้านวัฒนธรรมเรามีความหลากหลายในความสามารถแล้วคือจะตอบโจทย์ว่าโรงเรียนเมืองกระบี่นั้นเรามีดีทุกวัน
ค่ะ ค่ะ มีดีทุกวันนะคะ
ครับมีดีทุกวันครับ
ค่ะท่านผอใช้ หลักในการดำรงชีวิตใช้ ยึดหลักอย่างไรบ้างคะในแต่ละวันในการทำงานนะคะ
เอ่อในในการทำงานเนี่ย ผมไปทำงานทุกโรงเรียนที่ผ่านมา ทุกหน่วยงานทุกสถานที่เนี่ยจะน้อมนำยุทธศาสตร์การพัฒนาขององค์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ค่ะ
ในเรื่องของการเข้าใจเข้าถึงและการพัฒนา มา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 สู่การพัฒนาในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารเนี่ยคือคือผมก็ตอนที่ผมเป็นครูด้วย
ค่ะ
ตอนเป็นครูเนี่ยตอนเป็นครูสอนหนังสือก็น้อมนำยุทธศาสตร์การพัฒนาก็คือเป็นคุณครูต้องเข้าใจและเข้าถึงคือเข้าใจลูกๆเข้าใจบริบทโรงเรียนเข้าใจลูกๆนักเรียน
ค่ะ
แล้วก็มีการวางแผนการสอนอย่างไรเอาไปใช้ประโยชน์นะครับให้ถูกต้องกับลูกๆแต่ละคนที่มีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกัน
ค่ะ
นะครับ ออกวางแผนให้ดีแล้วก็ไปสู่การพัฒนาเข้าใจเข้าถึงเรื่องของโรงเรียนเรื่องของลูกๆแล้วก็ออกแบบการสอน ให้นักเรียนมีคุณภาพตามที่เราต้องการพอเป็นโรงเรียนการเป็นผู้บริหารก็ต้องเข้าใจบริบทของโรงเรียน
ค่ะ
บริบทของโรงเรียนนี่คือเข้าใจและเข้าถึงเนี่ยมันเป็นหลักทรงงานข้อที่สามของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับคือคือภูมิสังคมก่อนจะทำอะไรคุณต้องเข้าใจเรื่องภูมิสังคมซะก่อน
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีกระบวนการหนึ่งที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องก็คือก่อนจะมีการพัฒนาเข้าใจเข้าถึงเนี่ยเป็นภูมิสังคมเป็นหลักทรงงานข้อที่สามของพระองค์ท่านจะต้องให้เกิดการระเบิดจากข้างในซึ่งเป็นหลักทรงงานข้อที่สองของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจึงจะไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นทุกที่ไหนก็ตามรวมทั้งเมืองกระบี่การเข้าใจการเข้าถึงและการพัฒนาต้องเกิดเป็นระบบอย่างนี้
ค่ะ
ย้ำอีกครั้งว่าการเข้าใจและการเข้าถึงคือการใช้ หลักทรงงานของพระเจ้าอยู่หัวในข้อที่สามที่ว่าภูมิสังคมนะครับแล้วก็ให้เกิดการระเบิดจากข้างในของบุคลากรนะครับแล้วจึงไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน
ค่ะ
นะครับแล้วจะเกิดความเจริญก้าวหน้า
ค่ะท่านผู้ชมคะ หลังจากที่เราได้รู้นะคะเรื่องราวของโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะทางรายการสิมาพาเที่ยวนะคะขอขอบคุณท่านผอนะคะวสันต์ ปัญญานะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการสิมาพาเที่ยวนะคะเดินไปทุกซอกทุกมุมของโรงเรียนเมืองกระบี่นะคะโดยมีอาจารย์อรนุช แก้ววิเศษนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะและก็อีกหนึ่งท่านนะคะซึ่งเป็นรองผอของโรงเรียนเมืองกระบี่อาจารย์ศักดิ์พันธ์จันเพชรสวัสดีค่ะอาจารย์ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการสิมาพาเที่ยวขอบคุณทุกกำลังใจลืมขอบคุณไม่ได้สำหรับผู้สนับสนุนรายการทุกๆร้านทุกๆบริษัทที่อยู่เคียงคู่กันนะคะคอยติดตามรับชมค่ะว่าเทปต่อไปรายการสิมาพาเที่ยวจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนในจังหวัดกระบี่ต่างจังหวัดหรือว่าไปประเทศไหนสำหรับวันนี้มีความสุขทุกๆคนนะคะคิดดีทำดีพูดดีสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับตัวเราแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ
ได้ไหม
ทางศิลปารา ปฐมวงศ์ผู้ปกครองเมืองมั่นคงรุ่งเรืองหลวงเทพเสนา ปกครองบ้านเมืองอยู่มาดังเทพเทวาของประชาชน อัศจรรย์ปะการัง อัศจรรย์